สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาตอนเที่ยงคืนนิดๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าประมาณสิบชั่วโมงสุดท้ายของด่านวิ่งรอบนี้นะครับมันจะจบลงยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับอ่ะตาราง login นะได้ขนนกมาอีกเล็กน้อยนะครับห้าสิบนะครับอ่ะเดี๋ยวผมยังไม่กดรับดีกว่าอ่ะเก็บเอาไว้ก่อนนะเพราะคิดว่า ไอ ดี สองของผมเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องรับนะครับ อ่ะด่านวิ่งรอบนี้นะครับจะจบลงในวันพุธที่สิบสี่ตอน สิบโมงเช้านะครับก็คลิปน่าจะลง ก่อน สิบโมงเช้านะครับอันนี้อัดเอาไว้เมื่อคืนนะอ่าแต่ว่าประเมินเรียบร้อยแล้วนะครับว่าภารกิจอ่านะครับภารกิจอ่ะเดี๋ยว สิบโมงเช้านะครับบอส raid โคโรโบตัวเอคูโบก็จะมานะครับแล้วก็ตู้เพิ่ม rate pick up อ่ะตรงนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าบางรอบเนี่ยมันจะมาทันทีบางรอบมันจะเว้นหนึ่งวันนะอ่านะครับตู้ rate pick up เนี่ยก็จะเป็นตัวชนะธาตุด่านวิ่งในรอบถัดไปนั่นเองนะครับแล้วก็เพิ่มโอกาสโคโรโบนะครับเพิ่มโอกาสโคโรโบคิดว่าน่าจะมานะเดี๋ยวรอดูดีกว่านะครับก็คือไม่วันนี้ก็เป็นวันพรุ่งนี้อ่ะรอดูนะครับส่วนรางวัลด่านวิ่งนะครับหลักๆก็คงจะรอตัวกาชานะสี่โมงเย็นเวลาเดิมนะครับอ่ะตัวกาชาจะเอาไปเปิดอะไรก็วางแผนให้ดีๆครับจะรอเพิ่มโอกาสคือเพิ่มโอกาสคู่เทพเดี๋ยวมันมาอีกรอบนึงซึ่งจะมาวันไหนอันนี้ยังไม่รู้เพราะว่าผมต้องไปถามเขาก่อนอันนี้ยังไม่รู้นะว่าเพิ่มโอกาสคู่เทพรอบสองจะมาวันไหนแต่เดี๋ยวมาอีกหนึ่งรอบอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะมาดูกันครับวันนี้ผมใช้ ไอ ดี สองนะครับมาเล่นนะครับมาทำคลิปนะครับเพราะว่า ไอ ดี สี่ นี่วิ่งอยู่นะเดี๋ยวอัปเดตคะแนนล่าสุดกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะส่วนตัวโคโรโบผมรีวิวไปหมดแล้วนะก็เข้ามาดูคลิปกันได้ครับมีแค่ตัวริสึยังไม่ได้รีวิวมีนะเปิดได้นะแต่ว่าอ่ายังไม่ค่อยน่าสนใจอ่ะเดี๋ยวไว้ค่อยรีวิวแล้วกันนะ ไอ ดี สอง ตอนนี้ของผมเนี่ยอยู่ที่แปดสิบเก้าล้านคือภารกิจแรกของผมเนี่ยมันคือตั้งใจว่าจะวิ่งให้ติด top ร้อยของ ไอ ดี สอง นะครับอันนี้คือติดแน่ๆละ top ร้อยของ ไอ ดี สอง ปรากฏว่าอยู่ดีๆผมก็เอา ไอ ดี สี่ วิ่งด้วยเพราะคิดว่าแบบเฮ้ยน่าจะผ่านสรุปนะ ไอ ดี สอง กับ ไอ ดี สี่ ของผมเนี่ยติด top ร้อยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้คือภารกิจเรียบร้อยนะแต่ไอภารกิจที่มันงอกขึ้นมานี่สิอันนี้ผมยังไม่การันตีนะครับก็คือจะวิ่งเอา top สามสิบอ่าเดี๋ยวลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่านะคือผมเนี่ยดูคะแนนคร่าวๆนี่ยังถือว่าค่อนข้างจะ มีนิ่งนะครับมีนิ่งนะตรง top สามสิบนะอ่าด้วยความที่ว่าเกียร์รอบนี้เกียร์แปดดาวนะครับเป็นเกียร์อาวุธแล้วก็บอกแล้วว่าเกียร์อาวุธเนี่ยเขาเน้นกันที่โจมตี skill โดนแน่นอนนะแม้ว่าจะเป็นเกียร์ชิ้นใหม่เขาก็อาจจะแบบเอ้ยเอาไว้ก่อนอ่ารอบนี้คะแนนมันก็เลยมีโอกาสที่จะไม่สูงมากนะครับอ่าแต่ว่า รอบถัดไปไม่รู้นะเพราะว่าตรงเนี้ยนะครับเป็นจุดที่สำคัญมากคือผมไปสอบถามด้วยเนี่ยหลายคนเนี่ยเรียกว่าอะไรเก็บสะสมนะครับเก็บสะสมคลังอาวุธก่อนเพื่อที่จะรอดูนะครับว่ารอบถัดไปอ่ะเดี๋ยวมันจะต้องวนไปเรื่อยๆใช่ไหมเกียร์ที่เขาต้องการเนี่ยมันจะเป็นเกียร์ป้องกันกับตกแต่งเพราะว่ามันเลือกอัปเกรดธาตุได้ของเกียร์แสงมืดนะครับคราวนี้เนี่ยอีกจุดหนึ่งก็คือ skill บวกอ่ะเดี๋ยวไปดูนิดนึง skill บวกเนี่ยของรอบนี้เนี่ยอ่ามันเป็นหลบ skill ซึ่งก็ยังถือว่าธรรมดานะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันมี skill บวกก็คือค่าเก็บแบบดาวนะที่มันโหดขึ้นมาล่ะอ่าอาจจะโหดในแนวไหนอันนี้ไม่รู้นะอาจจะแบบ stun นานขึ้นใบนานขึ้นกระเด็นไกลขึ้นระยะ skill กว้างขึ้นอะไรประมาณนี้อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะสมมติว่า skill บวกมันออกมาโหดแล้วค่าเกียร์คือค่าเกียร์ผมยังมองว่าน่าจะเป็นค่าพื้นฐานอยู่นะยกเว้นว่าตัวเกมจะแบบอยู่ดีๆ ทำออกมาผมไม่รู้นะว่าตัวเกมจะห่วยแค่ไหนครับคือไม่รู้ว่าเขาไม่บอกครับอันนี้คือเขาเก็บกักเอาไว้นะเป็นความลับระดับสูงเลยนะครับว่าค่าเกียร์ที่จะแบบทำออกมาแปลกๆจะทำออกมาไหมจะทำมาตอนไหน skill บวกก็เช่นเดียวกันฉะนั้นเนี่ย ในเกียร์ป้องกันกับตกแต่งมันมีความเสี่ยงสูงมากเลยนะครับที่คะแนนมันจะพุ่งปรี๊ดเออตรงนี้ระวังนะผมก็เลยตัดสินใจวิ่งในรอบนี้อ่ะตรงนี้เดี๋ยวมานี่นิดนึงนะครับคือขนนกเนี่ยเดิมที่ผมมีอยู่เนี่ยอ่ามันก็ถือว่าเยอะแล้วของ ไอ ดี สองนี่แต่ตรงนี้ผมได้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับคือปกติผมจะไม่ค่อยกดรับนะเพราะว่าขี้เกียจอย่างที่บอกนะครับว่าเออบางทีอะไรหลายอย่างในเกมเนี่ยรู้ครับแต่ก็ไม่ได้ทำเพราะว่าขี้เกียจแต่ก็มาแนะนำว่าอ่ะตรงนี้นะการอ่า add ไอ ดี เพื่อนๆนะครับส่งค่า F กันเนี่ยก็มาแลกขนนกได้วันละวันละห้าสิบขนนกนะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าใช้ขนนกหมดคลังเนี่ยมีโฆษณาวันละห้ารอบรอบละยี่สิบก็ได้อีกหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ตรงนี้แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเหมาะสำหรับทีมที่มี พี ร้อย สองทีมครับก็คือเล่นด่านดาวเคราะห์โคโลโบนี่มันจะมีสุ่มตรงนี้ผมลองเล่นดูละมันจะได้กำไรอยู่ประมาณร้อยกว่าเท่านั้นเองแต่ว่ามันจะมี drop ตั๋ววิ่งไงอ่ะก็ถือว่าตรงนี้ผมมาฟาร์มนะแล้วก็ค่อนข้างจะกำไรอีกจุดหนึ่งครับที่ผมไม่ค่อยได้แนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามันอาจจะไม่คุ้มสำหรับมือใหม่นะครับก็คือห้องทดลองลับอ่ะตรงนี้เรียกได้ว่าอาจจะลืมหลายคนอาจจะลืมกันแล้วนะห้องทดลองลับที่เป็นตรงนี้ อ่ะมันยังไม่ reset อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อโอเคผมเล่นไปครบแล้วก็คือด่านขนก็คือเป็นส่วนของขนนกนะที่ใช้นะครับเพชรกิวแต่ว่าเพชรกิวมีเยอะก็เลยไม่ได้ซีเรียสนะครับผมก็รีตรงนี้นะเพื่อที่จะเอาอ่าขนนกนะครับ นี่ตรงนี้นะอ่าผมก็ได้ตรงนี้เพิ่มเติมเพิ่งทำมาแค่สามวันเองเพราะว่าปกติจะไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะครับก็เลยได้ขนนกขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะนิดนึง อ่ะเดี๋ยวประเมินกันดูคร่าวๆก่อนนะครับอ่ะก่อนอื่นครับขอโปรโมทเพจซื้อขายดีเกม Ranger ก่อนนะครับ พี เอ็ม อาร์ จี ของภูมินอ่ะเจ้านี้ปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสายซื้อขายดีนะครับก็ไว้ใจได้แน่นอนนะบางคนไม่มี ไอ ดี หรือว่าอยากจะได้ ไอ ดี อ่าแกะกล่องใช้งานได้เลยอ่าคู่เทพโคโลโบโหดๆบวกแสงมืดเจ๋งๆนะครับก็ไปกันที่เพจของ พี เอ็ม อาร์ จี นะครับก็คือของภูมินนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับฝากกดถูกใจกดติดตามเพจกันด้วยนะอ่ะเผื่อมี ไอ ดี น่าสนใจมานะครับก็ไปดูกันที่เพจหรือถ้าอยากได้ ไอ ดี แบบเอ้ยขอเลยอยากได้โคโลโบตัวไหนแสงมืดตัวไหนนะครับก็ทักแชทไปที่เพจของ พี เอ็ม อาร์ จี ของภูมินอ่ะเจ้านี้ปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสายซื้อขาย ไอ ดี ก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับตามลิงก์ที่แปะเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับ อ่ะเดี๋ยวประเมินคะแนนกันนิดนึงนะก่อนวิ่งนะคือก็คิดว่าตรง top สามสิบเนี่ย น่าจะไปจบ คือตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเท่าไหร่คือเราไปดูรอบที่แล้วเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบล้านอ่ะรอบนี้เนี่ยก็น่าจะแปดสิบล้านบวกๆคิดว่าไม่น่าจะเยอะเพราะดูทรงแล้วเนี่ยคะแนนไม่ค่อยขยับเท่าไหร่มีตรง top ร้อยครับที่ผมมาเทียบเคียงกับรอบก่อนหน้านี้มันจะมีสามสิบล้านอ่ากับก่อนหน้านี้เป็นหกสิบล้านผมก็คิดว่ามันน่าจะจบ สามสิบสี่สิบ ล้านเพราะผมไม่คิดว่าคะแนนมันจะนิ่งที่ยี่สิบกว่าเพราะว่าตั้งแต่ผมทำคลิป อี พี แรกเริ่มวิ่งเนี่ยคะแนนตรง top ร้อยก็เริ่มขยับขึ้นมาทันทีเลยนะก็เลยคิดว่ารอบนี้มันน่าจะจบสี่สิบล้านบวกๆได้นะครับอ่า top ร้อยนะ นี่อ่าตอนนี้ก็สามสิบหกล้านครับคือ เดี๋ยวมันจะต่ำจนเกินไปนะครับอ่ะเดี๋ยวผมวิ่งไปคุยไปดีกว่านะ อ่ะก็คิดว่าจะวิ่งมาเยอะนะครับดูนะครับขนนกมีเหลืออีกเพียบเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมวิ่งไปคุยไปนะเพราะว่าอ่ามาแนะนำแล้วก็เตือนเนี่ยอาจจะเตือนไม่ทันแล้วเพราะว่ามีน้องๆบางคนที่อ่าเห็นคลิปแล้วแบบว่าโหอยากจะวิ่งตามเหลือเกินคือการที่จะวิ่งนะผมเนี่ย ต้องคิดคิดเป็นอย่างดีเลยนะครับว่าแบบเฮ้ยมันน่าวิ่งไหมแล้วผมเนี่ยคือรอบเนี้ยถือว่าสุดอยู่เหมือนกันเพราะว่าเห็นว่าคะแนนมันค่อนข้างจะนิ่งคำว่าสุดคือวิ่งเอาแบบสามวันสุดท้ายอ่ะเพราะว่าด้วย วัตถุดิบที่มีอยู่นะครับอ่ะอย่างแรกนะขนนกเนี่ยต้องมีเยอะมากพอนะครับอ่าสองนะครับรูบี้สำรองมีไหมครับสามเรามีทุนเติมไหมแต่อย่างของผมเนี่ยไม่เติมมีทุนนะแต่ไม่เติมเพราะว่าเราเล่นเป็นแบบสายฟรีทั้ง ไอ ดี สองกับ ไอ ดี สี่นะอ่านะครับแต่ขนนกมันมีเยอะแล้วก็วิ่งดูค่าเฉลี่ยต่อรอบผมวิ่งดูจนชัดเจนแล้วว่าเฮ้ยค่าเฉลี่ยเนี่ยมันน่าจะ ได้ไหมมีโอกาสไหมที่จะทำคะแนนไปจบที่เท่าไหร่นะครับตัว buff คะแนนนะรอบนี้ได้ม็อบเพิ่มมาหนึ่งตัวนะแล้วก็เอกุโบะสองล่างนะครับ Ultra หนึ่ง Hyper หนึ่งอย่างที่บอกนะครับก็คำนวณดูแล้วว่าเฮ้ย ไอ ดี สองเนี่ยผมน่าจะวิ่งจบคือต่ำๆเนี่ยน่าจะมีหนึ่งร้อยสิบล้านอ่าซึ่งคิดว่า top สามสิบเนี่ยเฮ้ยถ้าเกิดถึงเนี่ยก็ไม่เป็นไรวัดใจเอานะแต่พอมาถึงตอนนี้ผมคำนวณใหม่อีกทีเนี่ยทะลุหนึ่งร้อยยี่สิบล้านก็ได้สำหรับ ไอ ดี สองผมนะแต่ไม่เอาแล้วผมน่าจะพักเอาไว้ที่ประมาณ อ่าเก้าสิบล้านก่อนและเดี๋ยวตั้งนาฬิกาปลุกมา <laughs> เดี๋ยวตั้งนาฬิกาปลุกมานะเผื่อแบบเผื่อมีอะไรผิดพลาดครับเพราะว่าเป้าหมายตอนนี้มันกลายเป็น top สามสิบแล้วนะครับทั้ง ไอ ดี สอง แล้วก็ ไอ ดี สี่ อ่ะอย่างเงี้ยเฉลี่ยอย่างเงี้ยมันก็ต่ำนะอ่าผมก็จะคำนวณคะแนนเฉลี่ยครับซึ่งคะแนนเฉลี่ยผมจะอยู่ที่ประมาณรอบละประมาณ เก้าพัน อ่าซึ่งคำนวณเรียบร้อยแล้วว่า ได้แน่นอนนะครับอ่าส่วน top สามสิบนี่เดี๋ยวลุ้นอีกทีนะตอนนี้ยังยังใช้คำว่าเจ็ดสิบ สามสิบอยู่ดีกว่านะครับส่วน ไอ ดี สี่ ใช้คำว่าทะลึ่งบ้องมาวิ่งตามนะก็เลยแบบอ่ะไหนๆแล้วก็ตามน้ำไปเลยนะครับขนนกมีอยู่ สองแสน นะครับก็คิดว่าน่าจะจบเก้าสิบล้านได้ก็ ไอ ดี สี่ เนี่ยผมอาจจะวิ่งหมดเลย เดี๋ยวรอดูก่อนตอนเนี้ย ไอ ดี สี่ ที่ผมวิ่งอยู่นะตอนนี้เนี่ยผมน่าจะเหลือขนนกอยู่น่าจะประมาณสัก สามหมื่น ได้มั้ง อ่าก็คิดว่าไปจบเก้าสิบล้านได้อาจจะเดี๋ยวดูเชิงก่อนแล้วกันนะว่าจะยังไงนะครับคืออย่างที่บอกว่าเราเห็นว่ารอบนี้วิ่งเราได้เออก็เลยลุ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรอบเกียร์ป้องกันกับตกแต่งเนี่ยผมว่าไม่น่าจะรอดนะอ่ะตรงนี้เตือนแล้วนะคือบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยมีขนนกเดิมอ่าขนนกเดิมเนี่ยจะมีแสนกว่าคือบางคนมองว่าแบบเฮ้ยมีแสนกว่าน่าจะพอมันก็ต้องดูก่อนว่าเฮ้ยเราวิ่งสุดไหมเพราะว่าถ้าเป็นคนวิ่งที่ระดับเทพๆจริงๆบวกตัว buff ครบๆนะแบบ buff กันตึงๆเลยนะครับอ่าถ้าเป็นรอบโคโลโบก็โอ้กี่ตัวเพียบเลยนะครับเขาก็อาจจะวิ่งตันนะครับวิ่งตันก็คือหนึ่งรอบเนี่ยจะได้ สองหมื่น นะครับอันนี้คือวิ่งตันแล้วนะอ่าคะแนนสูงสุดเนี่ยต่อรอบมันได้ สองหมื่น คูณสิบก็จะเป็นรอบละ สองแสน เออเราต้องระวังนะเผื่อแบบรอบข้างไปเจอคนแบบนี้เยอะนะครับเราจะวิ่งไม่ทันเขาเพราะว่าคะแนนเฉลี่ยต่อรอบเราน้อยเออนะครับ อ่าแล้วก็อย่างที่บอกรูบี้นะครับกับว่าเฮ้ยจะเติมเพิ่มได้ไหมนะครับคือประวัติผมมีมาแล้วอ่ะล่าสุดอ่ะ ไอ ดี หลักอ่ะลองไปดูได้รอบที่สามสิบสี่ ไอ ดี หลักของผมเนี่ยคือเกือบไม่ติด top ร้อยอยู่เหมือนกันนะครับอ่าน่าจะรอบสามสิบสี่นะลองไปดูได้คือตอนนั้นเนี่ยผมน่าจะจบ อ่าประมาณเจ็ดสิบหกล้านคือตอนนั้นน่ะคาดการว่าเฮ้ยมันน่าจะจบอยู่ประมาณหกสิบล้านปรากฏว่าทะลุไปเยอะมากแล้วทะลุไปเยอะมากเนี่ยเราไม่ได้มีทุนเติมขนาดนั้นเราตั้งใจว่าเฮ้ยทุนเติมเอาแค่ประมาณนึงไม่ทะลุหรอกโอ้ปรากฏว่าทะลุนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยถ้าผมไม่ได้สปอนเซอร์นะตอนนั้นโอ้โหยังยังกราบขอบคุณสปอนเซอร์อยู่เลยนะซึ่งสปอนเซอร์ยังไม่ไม่อยากให้เปิดเผยตัวถ้าไม่ได้สปอนเซอร์นะตอนนั้นผมก็วิ่งไม่ติดนะเพราะว่าสปอนเซอร์ก็มองเห็นเหมือนกันว่าดูทรงแล้วคะแนนจะทะลุเพราะว่าเกียร์รอบนั้นเนี่ยเป็นเกียร์ตกแต่งอ่ากุญแจหมีบาวท่าแสงนะครับก็มีสองชิ้นละทำไมยังสูงก็ไม่รู้นะตอนนั้นน่ะเออแล้วยิ่งมาของใหม่อีกนะผมบอกก่อนนะเตือนก่อนเลยนะครับว่า ถ้าไม่มั่นใจ อย่าเพิ่งวิ่งตั้งแต่แรกเพราะว่าอาจจะเสียของไปหมดเลยแล้วไม่ติดแม้กระทั่ง top ร้อยนะของรอบนี้ผม คำนวณแล้วว่าแบบเฮ้ยคนน่าจะวิ่งกันไม่เยอะอย่างที่บอกว่าคือเราก็ไปแอบแอบสอบถามไปดูแหละว่าแบบเฮ้ยรอบนี้เขาวิ่งกันไหมนะครับอ่าเขาน่าจะแบบเตรียมกระสุนเอาไว้อะเพื่อยิงในรอบของเกียร์ป้องกันกับตกแต่งอ่าเพื่อลุ้นว่าถ้าของมันดีนะครับเขาก็น่าจะตามล่ากันอยู่อ่าเพราะว่าเกียร์วิ่งนะแสงมืดนะจะไม่มีขายในเกมนะครับนี่อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่า เออมันจังหวะพอดีผมใช้คำว่าจังหวะพอดีดีกว่าว่าแบบเฮ้ย ทำไมคะแนนมันดูนิ่งจังวะแล้วคำนวณแล้วเนี่ยมันน่าจะผ่านแน่ๆนะครับอ่าสุดท้ายก็ผ่านแล้วล่ะ top ร้อยนะครับทั้ง ไอ ดี สองและ ไอ ดี สี่ ตอนนี้เป้าก็จะเพิ่มขึ้นไปแล้วเป็นเกียร์แปดดาวนะครับอ่าเป็นเกียร์แปดดาวนะก็เดี๋ยวนำมารีวิวนะอย่างเงี้ยผมก็วิ่งเนี่ยอ่าเฉลี่ยมันจะอยู่ประมาณ เก้าพัน ต่อรอบครับคูณสิบก็ เก้าหมื่น นะมันก็เลยทำให้ ไอ ดี นี้ไปถึงนะครับ อ่านะครับก็อย่างที่บอกนะทุกอย่างทำอะไรก็ต้อง คำนวณดีๆสักนิดนึงนะครับอ่ะอย่างตอนเนี้ยอ่าสิบชั่วโมงสุดท้ายอย่างเงี้ยผมก็กดเครื่องคิดเลขดูว่าเฮ้ยคือมันยังมีความเป็นไปได้หมดนะแต่อย่างที่บอกว่าด้วยเป้าหมายอ่ะของรางวัลเนี่ยเขาก็ไม่น่าจะต้องการอะไรขนาดนั้นนะครับคือผมใช้เวลาวิ่งเนี่ย อ่า เจ็ดแปด ชั่วโมงคือมันให้กดสูงสุดต่อหนึ่งรอบนะก็คืออ่าสองร้อยรอบอ่าแบบคูณสิบนะสองร้อยรอบนะครับมันใช้เวลาประมาณอ่า เจ็ดแปด ชั่วโมงผมวิ่งได้ยี่สิบล้านแต่ถ้าเกิดเจอคนที่เขาแบบเอ่อวิ่งได้ไกลกว่านี้ตัวบัฟเยอะอะไรประมาณนี้เขาจะวิ่งได้ สามสิบสี่สิบ ล้านนะอ่าซึ่งเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยววิ่งรอบนี้เดี๋ยวไปดูนะว่าคะแนนเขาจะมีโอกาสที่จะเบียดเราหรือเปล่านะครับ แอบเสียวๆอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าผมไม่ได้ซีเรียสด้วยความที่ว่าขนนกที่เราดองเอาไว้เนี่ย มันไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะเอาไปทำอะไรเป็นพิเศษอยู่แล้วเพราะว่าฟาร์มก็ไม่ได้ฟาร์มคืออยากจะมีเอาไว้หลักหมื่นเอาจริงๆนะแต่รายดีของผมเนี่ยจะมีเอาไว้แค่หลักหมื่นก็พอนะครับเพื่อที่จะสมมติว่าเฮ้ยจุติไม่พอรีบไปเก็บจุติหรือแบบเฮ้ย ตัวเลข rune ศักยภาพมันไม่สวยแบบขาดเป็นเลขหลักหน่วยเงี้ยเราก็ไปฟาร์มเออแล้วก็มาตีบวกตีบวกประมาณเนี้ยมันคือเป้าหมายของผมนะเพราะว่าหลักๆของผมก็คือรีวิวอ่าอย่างรอบเนี้ยคิดว่าเฮ้ยมันได้เกียร์มีโอกาสได้เกียร์สูงก็วิ่งดีกว่าเออได้เกียร์รีวิวด้วยนะครับได้เกียร์ใช้งานด้วยนะ อ่านะครับซึ่ง อ่าผม โอ้ขออภัยลืมปลดลืมปลดอ่ะวิ่งไปต่ออีกหนึ่งรอบแล้วกันนะคือผมเนี่ยอยากได้เกียร์ชิ้นเนี้ยมาใส่ให้กับบราวน์มายากลอ่าเพราะว่า ไอ ดี สองผมเนี่ยยังไม่มีโจมตี skill โดนแน่นอนนะครับ อ่ายังไม่มีโจมตี skill โดนแน่นอนก็ถือว่าเกียร์พวกเนี้ย ก็ยังดีนะอ่าผมเชื่อว่า ถ้าสมมติแบบเป็นผู้เล่นทั่วไปเนี่ยถามว่าเอาขนนกประมาณเนี้ยมาแลกผมเชื่อว่ามีบางคนเขาขอแลกนะเพราะว่าบางคนเขาก็ เก็บสะสมมานานนะครับแล้วก็ไม่มีเวลาฟาร์มขี้เกียจฟาร์มผมดูเนี่ยมีเยอะนะผู้เล่นที่เล่นตั้งแต่แบบซีซั่นแรกๆเหมือนผมเนี่ยแล้วมีขนนกก็เยอะเนี่ยมีหลายคนนะครับแต่ว่าเขาอาจจะไม่มีเวลานะครับเขาก็เลยแบบ ไม่รู้จะไปทำอะไรอ่ะฟาร์มก็ไม่ได้ฟาร์มนะครับคือเน้นอ่าเปิดหา ranger เปิดหาเกียร์นะครับเหมือนของผมเลยผมผมก็เหมือนกันนะว่าเน้นเปิดหา ranger นะครับเพราะว่าถ้า ranger เหนือกว่าชาวบ้านเนี่ยเราสู้เขาได้สบายเราจะเก่งกว่าลีกเริ่มต้นนะซึ่งรอบเนี้ยผมก็ยังเน้นไปที่ม็อบเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยม็อบมันเป็น damage ธาตุไม้นะครับในลีกเริ่มต้นยังไงก็ใช้ง่ายอ่าที่เหลือเนี่ยข้างบนมันจะเริ่มเป็นส่วนเสริมนะผมก็ยังเน้นย้ำว่าม็อบยังเป็นส่วนเสริมของทีมนะครับแต่คราวนี้เนี่ยปัจจัยที่จะทำให้มันโหดขึ้นหรือกากนะครับในอนาคตก็อยู่ที่ความสามารถเป็นหลักเลยนะครับว่าถ้าเกิดความสามารถเนี่ยมันยังติดดีติดโหดนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นเกมตั้งเล่นเองเกมตั้งรับนะอ่ามันก็ทำให้แบบเฮ้ยเอาออกดีไหมเพราะว่าแค่ปล่อยตัวก็ติดรอบสังหารแล้วอะแล้วแบบติดรอบสังหารนี่คืออ่าไม่ว่าจะ buff อมตะ item อมตะมันสังหารได้หมดเลยนะเราโดนลงน้ำแข็งเราก็สังหารเขาได้แล้วมันก็สังหารได้ทั้งภาคพื้นแล้วก็ตัวบิน เออนะครับอ่ะผมน่าจะปักเอาไว้ที่ตรงนี้ละเก้าสิบล้านอ่ะคิดว่าคงไม่วิ่งต่อแล้วนะครับเพราะว่าอ่าด้วยเกียร์เนี่ยเขาไม่ได้มีแบ่งเกรดนะ อ่านะวันนี้ผมก็สอบถามในกลุ่มนะลืมคิดไปว่าเกียร์เนี่ยถ้ามีการแบ่งเกรดชื่อมันจะไม่เหมือนกันก็คือไม่แน่นะอนาคตนะผมบอกก่อนนะอนาคตนะครับอาจจะแบบว่าเป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะก็คือเกียร์อันดับหนึ่งถึงอันดับสิบอ่าจะได้เกียร์แปดดาวเป็นค่าสูงพิเศษนะครับแล้วก็อันดับสิบเอ็ดถึงสามสิบจะเป็นเกียร์แปดดาวค่าปกติส่วนมาตรงอ่าสามสิบเอ็ดถึง top ห้าสิบอันนี้ผมคาดเดาเองนะแต่แบบว่า กลัวจะโดนนำไปใช้เหมือนกันผมใช้คำนี้นะ ยังเกมยังไม่ได้มีแผนตรงนี้นะผมไม่รู้นะแต่ผมคิดว่ากลัวเขาจะเอาไปใช้นะครับก็คือตรงสามสิบเอ็ดถึงห้าสิบจะเป็นเกียร์เจ็ดดาวค่าสูงแล้วก็ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยจะเป็นเกียร์ค่าปกติเออคือถ้าจะเป็นแบบนั้นเนี่ยโอ้โหอนาคต มันคะแนนมันพุ่งแน่ๆนะอ่ะซึ่งรอบนี้ top ร้อยก็ อ่ะใคร วิ่งมาแล้วเนี่ยแล้วจะไปก็ตามชอบนะผมไม่ได้รู้ครับว่าเขาจะตุนหรือจะอะไรกันขนาดไหนนะในส่วนของรูบี้นะมีตุนเติมไหมมีทุนสำรองไหมนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะไปจบน่าจะมี สี่สิบล้านอ่ะคิดว่าน่าจะถึงได้เพราะว่าเราไล่ๆดูแล้วเนี่ยศักยภาพมันถือว่า ถึงได้อยู่นะครับอ่ะส่วน top สามสิบอ่ะเดี๋ยวดูอัปเดตนิดนึงนะเพราะว่า ไอ ดี สี่ผมก็น่าจะหยุดวิ่งแล้วนะครับ อ่า ไอ ดี สี่ผมก็น่าจะไปจบพักเอาไว้ที่เก้าสิบอันนี้น่าจะแถวๆนี้นี่เรียกได้ว่าวิ่งเกาะเกาะกันไปนะแต่ ไอ ดี สี่ผมเนี่ยคิดว่าน่าจะวิ่งวิ่งให้จบไปเลยวิ่งให้หมดไปเลยนะส่วน ไอ ดี สองเนี่ยคิดว่าน่าจะเหลือๆอยู่อันนี้คือเหลือ หกหมื่น นะก็เรียกได้ว่าเอาไปใช้อะไรต่อได้นะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้ครับก็ใครอยากจะวิ่งก็อย่างที่บอกนะมันต้องคำนวณค่อนข้างจะ หลายอย่างนะครับแล้วก็ดวงอ่ะมันมีเรื่องของดวงด้วยแหละเพราะว่าบางทีแบบอยู่ดีคนเกิดนึกจะแห่มาวิ่งกันพร้อมกันอย่างเงี้ยเออก็ระวังให้ดีนะครับอ่ะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับอ่ะทิ้งท้ายกันด้วยเพจซื้อขายดีเกม Ranger นะครับ พี เอ็ม อาร์ จี ของภูมินอ่ะเจ้านี้ปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอยากได้ดีแกะกล่องใช้งานได้เลยอ่ะโคโดโบคู่เทพโหดบวกแสงมืดเจ๋งๆนะไปหาดูที่เพจของ พี เอ็ม อาร์ จี นะครับฝากกดถูกใจติดตามเพจด้วยนะอ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับภูมินนะครับอ่ะอยากได้ดีแบบไหนอ่าทักแชทสอบถามไปที่เพจเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับอ่ะเดี๋ยว สิบโมงเช้าอ่านะครับ raid โคโลโบตัวบอสนะครับก็เดี๋ยวมาแล้วก็เดี๋ยวรอดูนะเหมือนเดิมครับเดี๋ยว raid บอสโคโลโบมานะครับก็คอมเมนต์มาบอกว่ามันยังขึ้นโมคะอะไรอยู่ไหมเพราะตรงนี้เนี่ยพวกค่าแฝงของบางตัวเนี่ยมันอาจจะยังตีโหดอ่าเพราะว่าเรื่องของธาตุมันเกี่ยวข้องด้วยนะฉะนั้นก็เหมือนเดิมนะเผื่อกลัวมีปัญหาอะไรอ่าว่าแบบจะทำให้มีปัญหาต่อ ไอ ดี ไหมโดนแจ้งเตือนบ่อยอะไรประมาณนี้ครับก็ อ่าเดี๋ยวคอมเมนต์กันได้ในคลิปนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอออกมาก่อนนะครับรอให้เวลขึ้นไปสูงๆก่อนนะให้เวลตันกันก่อนครับจะได้รู้ว่าตี raid บอสเอคุโบะอ่ามันจะแบบว่าเป็นยังไงบ้างครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะเอคุโบะตัวยักษ์ยักษ์บึ้มๆนะสภาพมันจะเป็นยังไงครับแต่แน่นอนนะมันเป็นตัวบอสเขาก็จะต้องทำให้มันโหดกว่าตัวแจกฟรีอันนี้มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเห็นบางคนแบบเฮ้ยทำไมพอเป็นตัวบอสโหดจัง เป็นตั้งแต่เกมสมัยก่อนแล้วอะเออนั่นแต่เกมออฟไลน์สมัยก่อนนะอย่างสมมติแบบอ่าเราเล่น Rockman เล่นเกมอะไรต่างๆก็ได้ที่แบบพอตีชนะบอสแล้วเราจะได้บอสมาเป็นอ่ามาเป็นพวกใช่ไหมปรากฏว่ากากเหลือเกินเอออันเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติของทุกเกมนะครับอาฉะนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันอ่ะเดี๋ยวรอดูครับว่า ไอ ดี สี่ จะติด top สามสิบไหม ไอ ดี สองก็เช่นเดียวกันนะเออก็ยังไม่แน่นอนนะครับแต่คิดว่าน่าจะมีโอกาสติด top สามสิบนะครับซึ่งถ้าเกิดติดก็เดี๋ยว รีวิวให้ดูอย่างแน่นอนนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้กันครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ